ปรากฏผิดคาดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่าตอนเย็นคนยิ่งไม่คุยกับเรายิ่งกว่าตอนกลางวันอีก
เจอคนที่คล้ายๆเหมือนกันหมดคือว่ารีบสนใจรับสักตัวไหม สนใจไหมครับผม
สีลมนี่ค่อนข้างโหดเลยคือทุกคนจะกลับบ้าน
ใจโลคิดว่าเราจะอยู่ประจำที่ครั้งเดียวยาวๆไม่ได้
ถ้าเรามัวแต่ move แบบนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะได้ขายสักทีนึง
คิดว่าเขาเดินไปแซงหน้าเราเมื่อไหร่เราก็ต้องเดินไปแซงหน้าเขาระหว่างนั้นเราเจอใครเราต้องเข้าก่อนเขาในใจคิดว่า
แต่ทุกคนที่มาจะต้องมาขึ้นรถไฟฟ้าไง
แต่มาจากทางนู้นไงเท่ากับว่าถ้าเขาเจอก่อนเนี่ย เขาก็ได้ก่อน
ตรงนั้นนะคนไหลมาเรื่อยๆเรายืนจุดเดิมก็จริงแต่คนนะมันไม่ซ้ำ
ลองแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีมันมีทีมอื่นอ่ะเขาเดินนำเรายังอยู่กับที่อยู่แต่เขาได้ลูกค้าแล้วเพราะลูกค้าเดินมาทางนู้น
เท่ากับว่าถ้าเขาอยู่ก่อนหน้าเราเขาจะเจอลูกค้าก่อนเราแล้วลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเรามาขายแล้วแข่งอะไร
ก็ในใจลึกๆเนี่ยน่าจะเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าชิโร่กับบับเบิ้ลน่ะ ยอดขายน้อยผมก็เลย ความจริงอยากสลับแต่ว่า ไม่กล้าพูด
ไม่ได้เลย
และนี่คือ I am number 5 นะครับเรามาเริ่มคอมเมนต์กันก่อนเลยครับ
เอ็มว่าการขายของบูมมี่บูม มันดูเข้าถึงง่าย มันดูแบบเดินเข้ามาแล้วไม่ต้องเอ๊ะอ๋ออะไรแค่แบบคุณพี่มีแบบปัญหาหน้าแห้งใช่ไหมคะคุณพี่มีรอยสิวใช่ไหมคะต้องใช้เขียวค่ะม่วงตัดเหลืองส้มมันดูเป็นแบบอ๋อเขาทำกันบ้านนะไม่ใช่เป็น feel แบบ750อย่างเงี้ยมันดูน่าฟังต่อซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง
คือกลุ่มนี้เนี่ยพอคุณแยกเป็นสองอ่ะชิโร่กับ บับเบิ้ลเนี่ยเหมือนเป็นยีนด้อย แล้วคุณรู้สึกว่าเราเป็นยีนด้อยไหม
ไม่ได้รู้สึกค่ะอันนี้เป็นแผนที่เราวางไว้ว่าจะสวิตช์เป็น2ทีมค่ะด้วย
ผมรู้สึก ถ้าคุณไม่รู้สึกคุณต้องรู้สึกแล้วนะ เรามาจาก Workpoint เนี่ยไปพูดทำไมอ่ะ เนี่ยเอาคนอื่นไปเป็น Workpoint ก็ถ้าคุณไม่มั่นใจตัวเองไง
จริงๆอ่ะบางคนเขาก็ชอบในการที่จะแบบได้ออกกล้องหรืออ่ะถ้าเราแบบไม่ได้โฟกัสที่กล้องละเราเป็นคนขายธรรมดา เราจะเป็นมิจฉาชีพไหม
สมมติว่าคุณเข้าไปรวมกับอีก3คนเนี้ยคุณช่วยอะไรได้ไหม
ด้วยสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ การที่อยู่5 คนน่ะ
คุณช่วยได้ไหมทำให้ยอดเพิ่มการที่ยอดจะเพิ่มจากการที่คุณเข้าไปเติมได้ไหม
ก็มีขายได้บ้างนะคะช่วงท้าย
ไม่ขายได้จากการที่คุณเข้าไปเติมไหม
ถ้าเอาตรงๆก็คือตรงนั้นมีแต่ว่ามีแค่
คุณเป็นส่วนเกิน
ออเดอร์เดียว
รู้ยังว่าตัวเองขายได้แค่ 10% กับเพื่อนที่ขายได้ 90% นะคะ
รู้ป่ะ
ทราบค่ะเพราะว่าเราคุยกันตลอด
อันนี้เขาเรียกว่าขายไม่ได้
วิธีที่เราใช้มันขายไม่ได้ไง
ขายไม่ได้ขายไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
ในระหว่างที่อาจารย์กำลังพูดอยู่ บับเบิลยังไม่สามารถที่จะอดทนรอให้อาจารย์พูดให้จบก่อนแล้วค่อยอธิบายหรือยกมือก็ได้อะสำหรับมิวกี้มองว่าวิธีนี้ไม่เหมาะสมอย่างมาก
เมื่อสักครู่เหมือนอาจารย์ถามค่ะเบิร์ก็เลยตอบค่ะ
ค่ะ
ก็เบิร์ไม่แน่ใจว่าวิดีโอมันออกมาแค่ไหนยังไงนะคะแต่จริงๆแบบ มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันไว้ว่า ครั้งแรกที่เราไปที่ street เนาะก็คือที่จตุจักร
นี่
เราอะเป็นทีม 5 คนแล้วเราก็
ขนาด มาสเตอร์บอกยังเถียงเลย
move ไปเรื่อยๆจนแบบไปหอนาฬิกาไหมพี่นั่นเนี่ยแล้วกว่าเราจะ split ทีมอะมันใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงกว่าเราจะได้เริ่มขาย
เขาไม่เป็นคนไม่ยอมรับ
คราวนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ว่าเรา split ทีมตั้งแต่แรกเลยเพื่อจะได้3นาทีแรกที่ open เราขายได้เลย
ตอนนี้สิ่งที่บับเบิลเป็นคือน้ำที่เต็มแก้วแล้วก็ฉันจะทำแบบนี้อ่ะ
คนที่บอกโอ้โหอาจารย์โหดว่ะ กูไม่มีอะไรดีเหรอไม่ใช่ ผมไม่ได้มาให้คุณรัก แต่ผมมาให้คุณดีขึ้น
ครั้งที่แล้วก็แยกเป็น2ทีมครั้งที่แล้วมันไม่ได้ผล ยังจะเอาครั้งที่แล้วมาใช้ในครั้งนี้เราน่าจะมีวิธีในการปรับเปลี่ยนอะไรกันสักหน่อยหนึ่งยกตัวอย่างเช่น นะครับเอาเจไดมาอยู่กับชิโร่มาอยู่กับบับเบิล นะครับเพราะเท่าที่ดู2คนน่ะสามารถที่จะตะลุยกันได้อยู่แล้วแล้วมาเติมเต็มตรงนี้
แล้วก็ การเป็นทีมที่บับเบิลเรียกว่าเป็นทีม ทีมของบับเบิลคือบับเบิลและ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 บับเบิล
จะบอกให้นะว่าที่มันเตอร์คอมเมนต์ทั้งหมด 4 คนน่ะ ตรงทุกจุดและพูดแทนคำพูดของ seller ไปหมดแล้ว